คลิปแรกนะครับ ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่าน ผมขับรถจากเชียงรายมาเชียงใหม่ แล้วก็โอ้ยนึกในใจต้องมาเปิดสาขาเชียงใหม่จริงๆ เนื่องจากทางเชียงรายเชียงใหม่นี่ทำทั้งปีนะครับ ฝุ่นเยอะมากแล้วก็ทางลูกรัง บางท่านผมรู้ดีว่าออกรถป้ายแดงใหม่ๆอ่ะ จะให้ท่านขับรถไปเชียงรายไปเคลือบแบบเดิมไม่ไหวครับ ก็มาเปิดร้านเลยฮะ รองรับพี่น้องชาวเชียงใหม่ FC เชียงใหม่ได้หลายคัน เส้นหลักทางนี้เลยแยกหนองจ๊อมมาเพียง1 กม.มุ่งหน้าไปทางแม่โจ้ มาเจอผมที่นี่ครับสาขาเชียงใหม่ใหญ่กว่าเดิม จอดรถได้หลายคัน บางท่าน request มานะครับ เอารถมาเคลือบแล้ว ก็อยากจะอยู่จอดสักคืนหนึ่งให้ผมช่วยดูแลก็ยินดีครับ ท่านเอารถมาเคลือบกราฟีนก็สามารถทิ้งรถไว้ได้ในห้องกระจก ป้องกันฝุ่นอย่างดี พอท่านมาถึงนะครับ ก็จะมีถนนลาดยางสะอาดสะอาดให้รถของท่านวิ่งเข้าไป รถหรูรถซุปเปอร์คาร์ไม่ต้องห่วง step เรียบๆเข้าถึงภายในโซนล้างได้แน่นอน เวลาท่าน walk เข้ามาท่านก็จะผ่านจุดนี้นะครับ แล้วเราก็เตรียม ห้องรับรองลูกค้าอย่างดีให้ท่าน ท่านสามารถใช้เวลาที่นี่ได้ทั้งวัน บางท่านถ้ามีเวลาท่านก็สามารถดู process การทำงานผมได้ทั้งวันนะ ที่นี่ผมตั้งใจจัดเต็มสำหรับท่านที่รักรถท่านจะได้ชมการทำงานแบบ 180 องศาวิว รองรับทุกท่านนะ ผมตั้งใจทำมากนะครับ ตั้งใจทำร้านที่เชียงใหม่ เพราะว่า FC ที่นี่เยอะเคลือบกราฟีนกับผมที่เชียงรายเยอะมากไปเลยร้อยคัน ก็ตั้งใจมาเปิดสาขาเชียงใหม่ เพื่อรองรับการ maintenance ดูแลท่านโดยตรงเลยครับ จะได้ไม่ต้องขับไปถึงเชียงรายฝุ่นมันเยอะนะครับ ถนนเชียงรายเชียงใหม่ทำทางทั้งปี นะครับ สะดวกสบายท่านสามารถมองผ่านช่องลอดตรงนี้ มองการอบอินฟราเรดนะครับทำรถเงาๆงามๆของท่าน Asia car spa เรากำเนิดมาปีนี้เป็นปีที่ 50 แล้วนะครับ ถือว่าเป็นลูกข่ายมาจากอู่เอเชียเชียงราย ตั้งแต่รุ่นป้าผม ที่ตั้งใจดูแลรถอู่เคาะพ่นสีรถนะครับ เราทำรถมาเยอะมากตั้งแต่รุ่นป้า สมัยอู่เป็นเสาไม้ครับข้างหลังคามุงสังกะสีเมื่อ 50 ปีก่อน หลังจากนั้นผมก็ ทำงานกับป้ามาตลอดครับ จนมาถึงปีก่อน เราก็ตั้งใจคลอด Asia car spa ขึ้นมาเพื่อดูแลรถแบบ luxury รถใหม่ป้ายแดง รถใช้งานมาแล้วหลายปี รถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ผมดูแลได้ทุกมิติครับ พยายามทำงานด้วยความใส่ใจ มุ่งเน้นให้รถของท่านเนี่ยเงางามขั้นสุดและก็ทนทาน การรับประกันสำคัญมากครับ ที่ผมรับประกันให้ท่านถึง 7 ปีเต็ม มันเป็นนัยยะสำคัญที่จะทำให้ ท่านเชื่อมั่น และไว้วางใจได้เลยว่าผมดูแลจริงๆ ผ่านบัตร Serial Number ครับ ทุกคันดูแลท่านแบบพรีเมียม ฝากไว้ด้วยสำหรับสาขาเชียงใหม่กับบรรยากาศสวยๆ ให้ท่านได้มาใช้พื้นที่ นะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศการทำงาน แล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นในช่องนะครับ Asia car spa ทั้งสาขาเชียงรายและเชียงใหม่นะครับ
ความร้อนแบบนี้ยิ่งร้อนยิ่งดีครับ มีผลต่อความทนทาน ถ้าเราไม่อบความร้อนท่านปล่อยไว้ตากแดด